ก็มีงานสกรีนมาอีกแล้วนะครับ นี่งานรอบรอบนี้ก็จะเป็น สกรีนถุงแบบนี้นะครับ ถุงไปรษณีย์นะ เนี่ยถุงไปรษณีย์แบบนี้ครับ บางๆเองนะครับ บางๆเอง เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกเกรดเดียวกับถุงไอ้ ถุงใส่ขยะฮีโร่อะไรพวกนี้นะ แล้วก็ คุยกับลูกค้าเรียบร้อยได้ลูกค้าดีไซน์มาให้นะครับ ดีไซน์มาให้แล้ว เราก็ได้ฟิล์มมาแล้ว นะฮะ ฟิล์มมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ พิมพ์มาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะมาทำบล็อกแล้วก็ สกรีนตัวอย่างให้ลูกค้าเลยนะครับ เรามีบล็อกไม้แล้วนะครับบล็อกไม้สำหรับสกรีนเครื่อง นะเราจะเอาผ้ามาขึงบล็อกตัวนี้ แล้วก็ถ่ายบล็อกให้ลูกค้าเลยครับ นี่ครับได้บล็อกสกรีนแล้วแล้วก็เอามาลอง test ดูแล้วครับ เราก็จะได้งานประมาณนี้นะฮะ ให้ดู งานสกรีนมันก็จะค่อนข้างคมหน่อยนะครับ ถ้าถ่ายบล็อกออก นะแล้วก็เวลาเอามาสกรีนลง บนผิววัสดุเนี่ย มันก็จะแบบคมชัดนะฮะ แต่แต่ถุงบางๆเนี่ยถุงบางๆแบบนี้นะครับอาจจะมีแบบ อ่าขอบมันขอบมันเปื้อนๆนิดนึงครับเหมือนกับว่าเวลาเราปาดเนี่ยถุงมันจะขยับได้เนาะเพราะว่ามันเป็นถุงสองชั้นนะครับ อืม เพราะงั้นงานถุงบางๆนะครับมันจะ มันจะมีนิดนึงแต่ว่า แต่ว่าเนี่ยมันก็ดูดูแล้วมันก็ ดูสวยงามนะครับ เนี่ยมันจะมีแบบขอบแบบนี้เนาะเนี่ย ถุงมันจะขยับนิดนึงนะครับเพราะว่าถุงมันเป็นสองชั้นอย่างเงี้ยครับ ถุงเป็นสองชั้นนะเวลา แวคคัมผมดูดผมก็ดูดแต่ชั้นล่างแต่ชั้นบนก็สามารถขยับได้นิดหน่อยครับ แต่มองไกลๆไม่เห็นนะครับมองไกลๆไม่เห็นนะ นี่มองไกลๆไม่ไม่ ไม่เห็นมันก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นถุงไปรษณีย์นะ ถุงแบบว่าเอาไปใส่ของส่งไปรษณีย์ครับ เป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ มีถุงของตัวเอง โอเคก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้แหละนะ สำหรับใครที่ ใครที่สนใจอยากจะทำถุง เป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ แบบนี้ ก็ทักมาหาผมได้ ผมทำให้ได้นะครับ แต่ว่าขอจำนวนหน่อยนะฮะจำนวนสัก ห้าพัน ใบนะ เดี๋ยวทำบล็อกให้ฟรีแล้วกันนะครับ ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากทำงานนะทำแบบเพื่อนทำให้เพื่อนนะครับ พี่ทำให้น้อง น้องทำให้พี่นะครับ ทักมาหาผมนะครับ ยินดีให้บริการครับ งานสกรีนถุง งานสกรีนผิวเรียบนะครับผม ขอบคุณมากครับ